สวัสดีค่ะ วันนี้ BY Station นะคะ มาในคลิปต่อเนื่องจากคลิปก่อนหน้าพร้อมเพย์คืออะไร หลาย ๆ ท่านก็ยังคงสงสัย แล้วก็ยังมีคำถามที่ยังคาใจอยู่ หรือว่ายังไม่ทราบคำตอบ ประเด็นคำถามต่าง ๆ ที่สอบถามเข้ามาในใต้คอมเมนต์นะคะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไร เข้าไปติดตามรับชมในคลิปกันเลยค่ะ ไปชมกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้ BY Station นะคะ มาต่อกันในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่ได้อธิบายไว้ว่าพร้อมเพย์คืออะไร ซึ่งจากที่เราลงคลิปไปนะคะ ก็มีหลาย ๆ ท่านเนี่ยสงสัยแล้วก็เกิดคำถามกันมากมายเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ช่องของเราก็เลยได้รวบรวมคำถามนะคะ สรุปประเด็นที่น่าสนใจที่อยากจะมาแชร์แล้วก็อธิบายให้ทุก ๆ ท่านได้ฟังได้เข้าใจเกี่ยวกับประเด็นของพร้อมเพย์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้เราก็ได้รวบรวมเก็บข้อมูลมาจากเว็บไซต์ต่างๆ หาข้อมูลมาจากหน่วยงานต่างๆ แล้วก็ในส่วนของธนาคารแห่งประเทศไทยเองด้วย เราก็ดึงข้อมูลที่เขาชี้แจงออกมา เดี๋ยวเรามาเจาะลึกเข้าไปดูในรายละเอียดของแต่ละประเด็นกันเลยค่ะ มีประเด็นแรกค่ะที่หลาย ๆ ท่านเนี่ยยังเข้าใจว่าพร้อมเพย์เนี่ยคือเป็นผลิตภัณฑ์อะไรอย่างหนึ่งของทางธนาคารหรือเปล่า คำตอบก็คือไม่ใช่นะคะ ในส่วนของประเด็นที่สองค่ะคำว่า Mobile Banking นั้นเกี่ยวกับพร้อมเพย์หรือไม่คำตอบก็คือ Mobile Banking ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพร้อมเพย์เลย ต้องแยกกันให้ชัดเจนนะคะ Mobile Banking คือการที่คุณทำธุรกรรมต่างๆ บนโทรศัพท์มือถือ ถึงเรียกว่า Mobile Banking ซึ่งเมื่อคุณไปเปิดบัญชีกับทางธนาคารหนึ่ง คุณสมัครแอปของทางธนาคารนั้นๆ เพื่อไว้ดูข้อมูลทางบัญชีของคุณ ไม่ว่าคุณจะทำการถอนเงินโดยไม่ใช้บัตร โอนเงิน ดูยอดเงิน แจ้งเตือนต่างๆ ที่มีการเงินเข้าเงินออกของบัญชีคุณ ตัวนี้เรียก Mobile Banking แต่ถ้าพร้อมเพย์อย่างที่อธิบายไป ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดู แต่ถ้าเป็นพร้อมเพย์พร้อมเพย์คือบริการที่เรียกว่าเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับการโอนเงินเท่านั้นเองสำหรับประเด็นที่สามค่ะที่หลาย ๆ ท่านถามมาก็จะเป็นในส่วนของบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์หลาย ๆ ท่านยังเข้าใจว่า อยากจะรับเงินเยียวยายังคงคิดว่าต้องมาติดต่อธนาคาร จริง ๆ แล้ว คุณยังไม่มีสมุดบัญชีกับทางธนาคารใด ๆ เลย นั่นแปลว่าถ้าคุณเข้าไปติดต่อขอทำพร้อมเพย์เฉย ๆ เนี่ย คุณจะทำไม่ได้นะคะ เพราะว่าคุณไม่ได้มีสมุดบัญชี เนื่องจากการที่คุณจะทำพร้อมเพย์ได้เนี่ย คือคุณจะต้องมีสมุดบัญชีกับธนาคารนั้นอย่างน้อยหนึ่งเล่มนะคะ เพื่อ เอาสมุดบัญชีเล่มนั้นไปเชื่อมกับเลขบัตรประชาชนของคุณไว้ เวลาที่มีใครโอนเงินให้คุณ เขาเลือกเลขบัตรประชาชน เงินก็จะเข้าด้วยวิธีการพร้อมเพย์โดยลิงก์ไปที่เลขบัตรประชาชนของคุณ มันจะเชื่อมไปยังสมุดที่คุณเปิดไว้กับธนาคาร เพราะฉะนั้นสรุปว่าการทำพร้อมเพย์ไม่ต้องมีสมุดบัญชีใช่ไหม ไม่ใช่นะคะ คือคุณต้องมีสมุดบัญชีอย่างน้อยหนึ่งเล่ม ไม่ว่าคุณจะเลือกทำด้วยบัตรประชาชน หรือเลือกทำด้วยการผูกโดยเบอร์โทรศัพท์นั่นเองนะคะ ส่วนของประเด็นที่สี่นะคะ ที่หลาย ๆ ท่านสงสัยแล้วก็ยังคงสอบถามกันมา ก็คือบริการพร้อมเพย์สามารถผูกได้ด้วยเลขบัตรประชาชน หรือเบอร์โทรศัพท์ของคุณนะคะสำหรับคำถามต่อไปนะคะ ก็คือการยกเลิกพร้อมเพย์จะมีผลโดยทันทีหรือไม่เมื่อคุณไปติดต่อกับทางธนาคาร เพื่อขอยกเลิกการใช้บริการพร้อมเพย์คำตอบก็คือมีผลทันทีที่เราแจ้งยกเลิกนะคะ และเมื่อเจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการทำให้เราแล้วเรียบร้อย ก็จะมีผลยกเลิกกับธนาคารนั้นทันทีเลย แล้วก็คุณก็สามารถที่จะไปทำผูกกับธนาคารอื่นได้นะคะสำหรับในส่วนที่หลาย ๆ ท่านเคยลงผูกพร้อมเพย์ด้วยเบอร์โทรศัพท์นะคะ และมันติดประเด็นว่าเบอร์โทรศัพท์เนี้ยค่ะ ดันเป็นเบอร์โทรศัพท์ของใครก็ไม่รู้นะคะ ที่เคยใช้เบอร์นี้ในการผูกพร้อมเพย์ไว้เนี่ยค่ะ เป็นปัญหาที่ค่อนข้างซับซ้อนเข้าไปอีกนะคะ คุณก็แบบบังเอิญไปใช้เบอร์เขา แล้วเขาก็เคยผูกพร้อมเพย์ไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะแบบเป็นปัญหาที่วุ่นวายจริงๆกับชีวิต จะต้องลำบากในการที่จะผูกพร้อมเพย์นิดนึง เนื่องจากว่าจะต้องไปติดต่อกับทางธนาคารนะคะ เพื่อให้ดำเนินการตรวจสอบว่าเจ้าของเบอร์โทรของคุณคนเก่าเขาคือใคร ทางธนาคารเขาก็จะมีวิธีในการไปตรวจสอบค่ะ ถ้าเกิดต่างธนาคารนะ จะต้องรอการประสานงานของสองธนาคารอีกนะคะว่าธนาคารหนึ่งจะต้องเช็คว่าส่งข้อมูลให้ธนาคารหนึ่งว่าเบอร์นี้ผูกไว้กับใคร ใครเป็นเจ้าของบัญชีที่แท้จริง แล้วสรุปว่าเขายังใช้หรือไม่ใช้อะไรยังไงอยู่ กระบวนการในการพิสูจน์ทราบตัวตนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเจ้าของบัญชีคนเดิมเนี่ยยังใช้ในส่วนของเบอร์โทรนี้อยู่จริง ๆ หรือไม่ หรือว่าได้ถูกยกเลิกแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นของคนใหม่แล้วนะ ถ้าทางธนาคารตรวจสอบจนเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางธนาคารถึงจะทำการยกเลิกด้วยเบอร์โทรที่เป็นของเจ้าของเบอร์โทรศัพท์คนเก่า และมาผูกให้กับเบอร์โทรที่เป็นของตัวเราเองได้ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกค่ะ ปัญหานี้จะเกิดถ้าคุณลงด้วยเบอร์โทรศัพท์ แต่ถ้าหลาย ๆ ท่านเนี่ยผูกด้วยเลขบัตรประชาชนยังไงก็สบายใจได้ค่ะ ว่าเป็นข้อมูลของคุณอย่างแน่นอนสำหรับในส่วนของการผูกพร้อมเพย์นะ ซึ่งหลาย ๆ ท่านนะคะ ก็ยังคงสงสัยว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดเราเคยทำมานานแล้วจนไม่มั่นใจนะคะ ว่าตกลงเนี่ยเราเคยผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนกับทางธนาคารใดไว้ ก็จะมีคลิปก่อนหน้านี้เช่นเดียวกันค่ะ ได้อธิบายอย่างละเอียดเลยสำหรับวิธีการตรวจสอบสถานะพร้อมเพย์เนื่องจากว่าคุณผูกไม่สำเร็จมันก็อาจจะโชว์ได้ว่า หนึ่ง คือคุณได้ผูกด้วยเลขบัตรประชาชนของตัวเองเนี่ยไว้กับทางธนาคารใด เพราะฉะนั้นนะคะ เลขบัตรประชาชน ผูกได้แค่ธนาคารเดียว ถ้าคุณผูกกับธนาคาร กสิกรไปแล้ว คุณจะไปผูกกับธนาคารกรุงไทยอีกไม่ได้ ถ้าคุณผูกกับกสิกรไปแล้ว แต่คุณวันใดวันหนึ่ง คุณต้องการที่จะยกเลิก เพื่อมาผูกกับกรุงไทย คุณต้องไปติดต่อกับกสิกรก่อน เพื่อทำการขอยกเลิกว่าจะไม่ผูกพร้อมเพย์กับกสิกร แล้วคุณค่อยเดินมาติดต่อกับทาง กรุงไทยนะคะ ว่าขอผูกด้วยเลขบัตรประชาชนของตัวเอง แบบนี้จึงสามารถที่จะทำรายการสำเร็จได้ หรือหลาย ๆ ท่านค่ะ ก็ยังมีข้อสงสัยว่า เอ๊ะ ช่วงนี้เนี่ยเราไม่ค่อยสะดวกในการที่จะเดินทางเลย ไม่สะดวกในการที่จะไปติดต่อ กับทางธนาคาร หรือว่าอาจจะเห็นด้วยปริมาณของลูกค้าที่เข้าไปใช้บริการกับทางธนาคารเนี่ยมากจริง ๆ นะคะ หลาย ๆ ท่านเนี่ยก็เลือกทางเลือกโดยการที่ถ้าท่านมีบัตร เอ ที เอ็ม บัตรวีซ่าของทางธนาคารใดก็ได้ที่ท่านถืออยู่และใช้อยู่นะคะ ท่านสามารถที่จะลองเลือกใช้บริการทางเลือกโดยการอาจจะลองลองตรวจสอบข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตก่อนเนาะว่าในส่วนของ บัตรวีซ่าของธนาคารเนี่ยเราสามารถไปผูกพร้อมเพย์ได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม หรือไม่ ซึ่งอาจจะช่วยในเรื่องของการอำนวยความสะดวกให้กับหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่สามารถไปบันทึกแล้วก็ทำธุรกรรมในการผูกพร้อมเพย์ด้วยตนเองโดยทำผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่เราทราบมาว่าอาจจะช่วยสำหรับหลาย ๆ ท่านที่ไม่ต้องไปติดต่อแล้วก็ไปรอที่ธนาคารนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการแสดงตัวตนอีกทางหนึ่งเพราะว่าเป็นบัตรของเราอยู่แล้วนะคะ ยังไงก็ต้องเชื่อมด้วยเลขสมุดบัญชีเล่มนั้น และคู่กับเลขบัตรประชาชนของตนเอง ค่ะ ขอเพิ่มอีกประเด็นหนึ่งนะคะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจก็คือในกรณีที่เป็นผู้พิการนะคะ และต้องการใช้บริการของพร้อมเพย์เนี่ย ท่านจะทำอย่างไรในเมื่อถ้าเกิดท่านไม่สะดวกที่จะมาติดต่อยังธนาคารเนี่ยคำตอบก็คือถ้าเป็นบุคคลที่พิการคุณไม่สามารถที่จะถ้าคุณไม่สะดวกที่จะต้องไปที่ธนาคารแน่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณมีบัญชีอยู่แล้ว และ คุณต้องการที่จะผูกบริการพร้อมเพย์เนี่ยก็สามารถที่จะใช้ใบมอบอำนาจได้ แล้วก็ให้ผู้ที่สามารถกระทำการแทนคุณได้นะคะ ไปติดต่อที่ธนาคาร หลังจากนั้น ทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีการตรวจสอบว่าคุณเป็นเจ้าของบัญชีที่แท้จริง แล้วก็เปิดบริการให้กับคุณนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับในส่วนที่ได้พูดมาถึงการลงทะเบียนนะคะ ว่าถ้าเราเนี่ยเคยลงทะเบียนพร้อมเพย์ผูกบริการพร้อมเพย์กับทางธนาคารใดไว้ แต่เราไม่มั่นใจนะคะว่าผูกไว้กับธนาคารไหนเนี่ยท่านก็สามารถที่จะโทรติดต่อไปยัง call center ของธนาคารนั้นๆได้นะคะ เพื่อให้ทาง call center นะคะได้มีการตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นว่าท่านได้มีการผูกพร้อมเพย์ไว้กับธนาคารนั้นๆหรือไม่ ซึ่งเขาก็จะมีวิธีในการตรวจสอบยืนยันตัวตนทางโทรศัพท์นะคะ และข้อมูลที่เขาอาจจะให้คุณได้นั้นก็คือข้อมูลว่าคุณได้ผูกไว้หรือไม่ผูกเท่านั้นนะคะ แต่เขาจะไม่สามารถให้ข้อมูลได้ว่าคุณผูกไว้กับทางธนาคารใด นั่นจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่คุณจะต้องมีการตรวจสอบข้อมูลด้วยตนเองนะคะ สำหรับวิธีการตรวจสอบเบื้องต้น อีกวิธีหนึ่งที่หลาย ๆ ท่านคงสงสัยแล้วก็อยากจะตรวจสอบก่อนว่า เอ๊ะ ตกลงเนี่ยเราลงพร้อมเพย์ไว้กับทางธนาคารใดกันแน่นะคะ ท่าน ถ้าท่านมี Mobile Banking หรือ Internet Banking เดี๋ยวเคลียร์ให้ชัดอีกทีเนาะ Internet Banking เป็นบริการที่คุณสามารถทำธุรกรรมผ่านทางเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ เป็นอินเทอร์เน็ตเปิดหน้าอินเทอร์เน็ตขึ้นมาใช้ Internet Banking เอาแบบเปรียบเทียบแบบนี้แล้วกันนะ จะได้เข้าใจง่ายๆ แต่ถ้าเป็น Mobile Banking คือ Mobile คุณใช้โทรศัพท์ในการทำธุรกรรมนะคะ ก็คือใช้บริการผ่านแอปพลิเคชันของทางธนาคารนั้นๆ ซึ่งคุณสามารถที่จะใช้วิธีการเข้าไปผูกพร้อมเพย์อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ ทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะ เขาแจ้งว่าข้อมูลที่จะขึ้นหลังจากที่คุณได้เข้าไปใช้แอปนั้นแล้วเนี่ย ข้อมูลก็จะขึ้นว่าคุณได้ลงทะเบียนแล้ว และอาจจะแจ้งด้วยว่าคุณได้ลงทะเบียนกับทางธนาคารใด อันนี้เป็นข้อมูลอีกส่วนหนึ่งนะ ที่เป็นความสามารถของแอปของธนาคารนั้นๆนะ อาจจะมีการแจ้งกลับนะคะ คุณก็จะทราบในส่วนที่คุณได้ผูกพร้อมเพย์ไว้แล้วหรือยัง ผูกสำเร็จไหม หรือผูกกับธนาคารใดไว้นั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธี หรือวิธีสุดท้ายจริงๆ ทำอะไรไม่ได้เลย อยู่บ้านแล้วทำอะไรไม่ได้เลย เดินเข้าไปติดต่อที่ธนาคารเลย เตรียมบัตรประชาชน เตรียมโทรศัพท์ เตรียมสมุดบัญชีของตัวเองเข้าไปติดต่อนะคะ ถ้าเกิดถ้าเราเข้าไปติดต่อที่สาขาแล้วเนี่ย เขาอะน่าจะแจ้งในส่วนของการผูกหรือยังไม่ผูกให้กับเราได้ว่าผูกพร้อมเพย์ไว้แล้วหรือยัง และที่สำคัญถ้าไม่ได้ผูกกับเขาผูกไว้ที่ไหนเนี่ย เขาก็สามารถที่จะให้ข้อมูลกับคุณได้แล้วนะคะ เพราะว่าคุณได้ไปแสดงตัวตนด้วยตนเองแล้ว ไม่ใช่เป็นการสอบถามข้อมูลทางโทรศัพท์นะ เพราะฉะนั้นการให้ข้อมูลทางโทรศัพท์เนี่ย เชื่อว่าเขาจะต้องให้ข้อมูลได้ไม่ครบถ้วนแน่นอน แต่เราก็ต้องเข้าใจเขาด้วยนะคะ เพราะว่าทางนี้เนี่ยมันเป็นการรักษาผลประโยชน์ของเจ้าของบัญชีจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางธนาคารเราก็ต้องเห็นใจเขานะคะว่าเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะเอาข้อมูลทั้งหมดมาเปิดเผยหรือบอกให้กับเราได้ ถ้าเราไม่ใช่เจ้าของบัญชีจริงๆ ถ้าเราไม่ได้มีการแสดงตัวตนว่าคุณเป็นเจ้าของบัญชีจริงๆ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะยากอาจจะลำบากสักหน่อย แต่ว่าเชื่อว่าการผูกพร้อมเพย์เนี่ยไม่ยากลองดูหลายๆวิธีนะคะ หรือลองตรวจสอบด้วยหลายๆวิธี เชื่อว่าหลายๆท่านคงทำสำเร็จแน่ๆนะคะ ก็ทางช่องเราก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านที่ยังผูกพร้อมเพย์ไม่สำเร็จด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ช่องเราก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่าน Subscribe ที่ BY Station อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนก่อนนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ